สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ ก็ จะต้องนำเรื่องราวของการเพาะพันธุ์สตรอเบอรี่สายพันธุ์ต่างๆนะครับ มาปัดฝุ่นอีกครั้งเป็น อี พี ที่สี่นะครับ เนื่องจากว่านะครับหลังจากที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ ได้นำเรื่องราวของการปลูกสตรอเบอรี่สายพันธุ์ญี่ปุ่น ซึ่งให้ผลผลิตที่เป็นผลใหญ่ แล้วก็ สายพันธุ์พระราชทานเชียงราย แปดสิบ นะครับ ซึ่งให้ผลดกแล้วก็ผลเยอะ สองสายพันธุ์นี้นะครับ เหมาะกับการที่จะปลูกทางภาคใต้นะครับ หลังจากที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ ได้นำเรื่องราวของการเพาะหรือการปลูกการดูแลสตรอเบอรี่สองสายพันธุ์นี้ออกไปนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับให้ความสนใจ หลายท่านให้ความสนใจก็หลายท่านนะครับ สอบมาถามตรงทาง Messenger นะครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านก็จะนำคำถามทั้งหมด ที่ได้สอบถามแล้วก็ที่ได้สนใจ นะครับ หลังไมค์ที่ได้พูดคุยกันจะนำมาปัดฝุ่น แล้วก็จะนำมาเสนอ ในภาคปฏิบัติอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างไง เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะเปิดโต๊ะนะครับ แล้วก็พูดคุย แล้วก็แนะนำทุกขั้นตอนนะครับ ใน อี พี ที่สี่ ซึ่งต่อจาก อี พี ที่สาม หลังจากที่มีคนให้ความสนใจในเรื่องการขยายพันธุ์สตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวติดตามมารับชมกันนะครับ มุมนี้นะครับก็คือมุมของสตรอเบอรี่นะครับ ที่เรานำมาปลูกในกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดลอยฟ้าใบใหญ่นะครับ คือเนื่องจากว่าเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ เวลาปลูกต้นไม้สิ่งที่เป็นอุปสรรคมากๆในการปลูกต้นไม้ไม่ว่าผักสวนครัว หรือว่าไม้ดอกไม้ใบไม้ประดับ ก็จะมีเจ้าน้องกระดึบกระดึบนะครับ กับเจ้าไส้เดือนฝอย น้องกระดึบกระดึบก็คือ หอยทากครับ สัตว์เหล่านี้นะครับเขาจะออกหากินกลางคืน แล้วก็เขาก็จะกินผัก แล้วก็กินใบพืชที่ได้ปลูกเอาไว้จน จนตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับ แทบไม่เหลือ เหลือแต่ตอต้นที่เราปลูกเอาไว้ เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษเลยแก้ปัญหาว่านั้นควรที่จะเอาพืชผักในบางมุมที่มีศัตรูพืชรบกวนมาใส่ในกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดลอยฟ้าซึ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเอง หลังจากที่ใช้กระถางเม็ดลอยฟ้านะครับ ปัญหาทุกอย่างจบไป เราก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็เราก็ได้ ผักที่ปลอดภัย แล้วก็เราก็ได้ความสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญเราได้ความ ความรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้นำของ reduce reuse and recycle เข้ามาทำให้งานเกษตรของเรานะครับ ก็สามารถขจัดปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับศัตรูพืชที่อยู่ในดิน หรืออยู่บนดินนะครับ ไม่ว่าน้องหมาน้องแมวบางครั้งเขาก็จะมาปิดปิดฉี่ใส่บ้างใส่บ้าง ฉี่ของสุนัขของแมวก็มีความเข้มข้นทำให้ต้นไม้ตายได้ นั้นเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ ก็จะ วันนี้ อี พี ที่สี่จะเข้มข้นขึ้นจาก อี พี ที่หนึ่ง สอง สาม เพราะมีคำถามเยอะมากนะครับหลังไมค์เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ครับหลายท่านก็ หลังไมค์ทาง Messenger มาถามเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษให้ช่วยพูดคุยในการขยายพันธุ์สตรอเบอรี่อย่างละเอียดนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ อี พี ที่สี่ เกษตรอินทรีย์รอบบ้านนะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวการขยายพันธุ์และการปลูกการดูแลสตรอเบอรี่ให้ทุกท่านจะเข้าใจมากขึ้นนะครับนะครับติดตามมานะครับ การขยายพันธุ์ของสตรอเบอรี่นะครับเราจะขยายพันธุ์ได้ สองวิธีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะลงไปในภาคคุยกันนะครับตอนนี้นะครับในถุงดำนี่ก็คือการเพาะไหลครับผมนี่คือการเพาะไหลสตรอเบอรี่เป็นวิธีที่ดีที่สุด เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นวิธีที่ทำให้สตรอเบอรี่นะครับเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็โตเร็วแล้วก็การที่ปลูกเราก็ได้ผลในการรับประทานได้เร็วด้วยถ้าปลูกกับเมล็ดนะครับจะใช้เวลาการปลูกช้ามากแล้วก็จะเสี่ยงกับพวกเชื้อรานะครับเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสตรอเบอรี่กับคำถามต่างๆที่ได้ถามมาหลังไมค์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับก็ จะเร่งมือนะครับจะ เข้าขั้นตอนของทำ อี พี พิเศษสุดๆเพื่อที่สมาชิกที่รอคำตอบหรือสมาชิกที่สนใจนะครับในการปลูกสตรอเบอรี่สายพันธุ์ต่างๆนะครับผมที่เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ประมาณสามตอน นะครับวันนี้เป็น อี พี พิเศษสุดจริงๆซึ่งเป็น อี พี ที่จะต้องมาตอบคำถามนะครับทุกท่านที่สนใจในการปลูกสตรอเบอรี่ ส่วนเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษก็ปลูกสตรอเบอรี่ไว้สองสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งคือสายพันธุ์เชียงรายพระราชทานแปดสิบนะครับสองสายพันธุ์นี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับได้ผลผลิตที่ลูกใหญ่ นะครับเนื้อแน่นรสชาติหวานนะครับส่วนสายพันธุ์พระราชทานเชียงรายแปดสิบเป็นสายพันธุ์ที่ลูกเยอะลูกดกนะครับแต่รสชาติอาจจะไม่เหมือนสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับปริมาณให้เยอะแต่รสชาติอาจจะไม่หวานนุ่มละมุนเท่ากับสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับขนาดแตกต่างกันรสชาติอาจจะแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกัน สามารถปลูกในทุกที่ ในทุกภาคของประเทศไทยได้ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษได้นำสองสายพันธุ์นี้มาปลูกแล้วก่อนหน้านี้นะครับเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านสั่งสายพันธุ์ญี่ปุ่นมาในราคาต้นละต้นละนะครับต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะครับผมส่วนสายพันธุ์พระราชทานเชียงรายแปดสิบนะครับที่ให้ผลดกลูกเยอะนะครับอ่าก็อยู่ในราคาไม่ถึงร้อยเพราะฉะนั้นสองสายพันธุ์นี้นะครับถ้าเกิดสั่งมาปริมาณเยอะในการปลูกก็จะทำให้ ต้นทุนนะครับเราจะต้องเอาเงินออกกระเป๋าไปซื้อสายพันธุ์ด้วยราคาที่ปริมาณเยอะ นั้นเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษก็ต้องเอา แม่พันธุ์นะครับมาขยายพันธุ์ นั้นมาเข้าเรื่องจากคำถามเลยนะครับสักครู่นะครับถามมาเยอะมากนะครับทาง Messenger สักครู่นะครับ อ่ะมาแล้วครับคำถามแรกนะครับถามบอกว่าเอ่อสายพันธุ์สองสายพันธุ์นี้จะปลูกทางภาคใต้ได้ไหม สองสายพันธุ์นี้ปลูกทางภาคใต้ได้ครับเพราะว่าได้รับการรับรองแล้วก็ได้รับการยืนยันจาก เจ้าของสวนนะครับหรือว่าที่มาที่ไปอย่างละเอียดแล้วว่าภาคใต้ก็ปลูกได้สามารถให้ผลผลิตได้ครับผมก็เลยขอ confirm ว่านะครับไม่ต้องห่วงเรื่องผลผลิตปลูกได้ครับ คำถามที่สองนะครับ การขยายพันธุ์ นะครับนี้เข้าเรื่องแล้วนะครับการขยายพันธุ์ระหว่างเมล็ดกับไหล แตกต่างกันอย่างไรอ่ะโอเคต้นคลิปก็ได้บอกไปแล้วนะครับการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดของสตรอเบอรี่นะครับโอกาสที่จะงอกเป็นต้นอ่อนแล้วก็เลี้ยงจากต้นอ่อนเป็นต้นแม่พันธุ์ที่เราเอาไปปลูกนะครับหนึ่งจะใช้เวลานานสองนะครับขั้นตอนในการที่ขยายพันธุ์จะยุ่งยากนะครับสามโอกาสที่จะรอดยากส่วนขยายพันธุ์ด้วยไหลนี่คือไหลนะครับ เดี๋ยวมาพูดเรื่องไหลกันไหลก็คือการขยายพันธุ์ก็จะหนึ่งง่ายสอง โอกาสรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสามการเจริญเติบโตได้ดีสี่นะครับขยายพันธุ์ได้รวดเร็วและได้ผลผลิตที่เร็วกว่านะครับผมนี่คือข้อแตกต่างเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษก็เลยจะต้องใช้การขยายพันธุ์โดยวิธีไหลตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้เกษตรอินทรีย์สั่งมาแค่ สามสี่ ต้นตอนนี้เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษก็ใช้วิธีการขยายพันธุ์ด้วยไหลตอนนี้ได้ประมาณเกือบสิบกว่าต้นเกือบถึงสิบห้าต้นได้ครับต่อไปนะครับเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษก็จะขยายไปให้เต็มสวนนะครับมีมุมทั้ง มุมของมัลเบอรี่มุมของแบล็คเบอรี่และมีมุมของสตรอเบอรี่ตระกูลเบอรี่ต่างๆนะครับก็จะได้มาอยู่ในสวนของเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีใจรักตระกูลเบอรี่ต่างๆเพราะ ผลผลิตหรือว่าสารอาหารในในในผลไม้ตระกูลเบอรี่นะครับจะมีสาร antioxidant เยอะมากครับหรือสารกำจัดอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสารที่ทำให้เราก่อเกิดสุขภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรงครับ ต่อไปนะครับ ให้เดี๋ยวนะครับคำถามนี้ถามเยอะมากครับเป็นถามพบว่าวิธีขยายพันธุ์ด้วยไหลมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะตอบสามคำถามก่อน วิธีการขยายพันธุ์ด้วยไหลสตรอเบอรี่นะครับเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเหมือนที่บอกในข้อที่สองนะครับผมให้สังเกตนะครับสตรอเบอรี่เรื่องราวของสตรอเบอรี่ก่อนเราต้องมาที่ต้นเหตุแล้วก็ปัจจัยสำคัญก่อนสตรอเบอรี่นะครับมีปัจจัยในการออกผลผลิตด้วยการออกไหล ถ้าต้นสตรอเบอรี่มีไหลออกมานะครับเราไม่มีไหลออกมานะครับเราไม่ตัดทิ้ง สตรอเบอรี่จะไม่ออกดอกออกผลให้เราได้รับประทาน แต่ถ้าเกิดมีไหลออกมาเราต้องการที่จะเอาไหลของสตรอเบอรี่มาเป็นแม่พันธุ์ปลูกขยายต่อไป เราจะต้องไม่ตัดไหลเพื่อให้ต้นสตรอเบอรี่นะครับนี่ครับนี่คือไหลเขายื่นออกมานะครับเกษตรอินทรีย์บ้านไม่ตัดนะครับถ้าตัดเมื่อไหร่ปั๊บ ไหลต้นพันธุ์ก็จะตายเราไม่ได้แต่สตรอเบอรี่จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากตัดไหลแล้วสตรอเบอรี่จะออกดอกออกผลให้เราได้รับประทาน เห็นไหมครับเกิดอาการรักพี่เสียดายน้องถ้าคุณอยากได้ไหลไว้เป็นแม่พันธุ์ คุณก็ต้องอย่าตัดไหลเพาะไหลเอาไว้ในถุงดำเพื่อเป็นแม่พันธุ์ แต่ถ้าเกิดทุกท่าน ไม่ต้องการไหลมีปริมาณต้นสตรอเบอรี่เพียงพอต่อการที่จะ ปลูกแล้วรู้สึกเยอะเต็มสวนละไม่อยากปลูกก็เวลาเขาไหลให้ตัดไหลเขาทิ้งนะครับตัดไหลเขาทิ้งเมื่อตัดไหลทิ้งสิ่งที่จะได้คือ ผลของสตรอเบอรี่ดอกของสตรอเบอรี่ ตัดไหลทิ้งเมื่อไหร่ดอกสตรอเบอรี่จะออกหลังจากเป็นดอกก็จะเป็นผลอ่อนแล้วก็จะเป็นผลสตรอเบอรี่เติบโตจน เป็นสีแดงสวยสดให้เราได้เก็บได้ชมได้รับประทานนะครับคำถามที่สามเป็นคำถามที่คนถามมาเยอะมากว่าการเพาะไหลสตรอเบอรี่มีประโยชน์อย่างไร ไหลสตรอเบอรี่มีประโยชน์ต่อการเพาะ แม่พันธุ์ให้เราขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดไม่เอาไหลเราตัดไหลทิ้งเราก็จะได้ดอกสตรอเบอรี่ดอกของสตรอเบอรี่สายพันธุ์ที่เราปลูกพร้อมกับดอกจะกลายเป็นผลอ่อนแล้วก็เป็นผลสุกให้เราได้รับประทานนะครับสามหัวข้อนี้นะครับเป็นที่ สนใจของ ทุกท่านหลังไมค์ที่ถามมานะครับเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษก็ยินดีตอบคำถามทุกท่านที่สนใจนะครับใน พืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ใบไม้ประดับที่เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านได้ปลูกไว้ครับ มีอะไรก็สอบถามนะครับสิ่งที่เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษรู้แล้วมีประสบการณ์ก็จะนำความรู้ตรงนี้ประสบการณ์ตรงนี้มาแชร์เล่าสู่กันฟังเผื่อทุกท่านจะได้มี ตู้เย็นรอบบ้านเผื่อทุกท่านจะได้มีผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเองขอบคุณทุกท่านในการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับในการสอบถามข้อมูลเพื่อที่จะนำเอาโอกาสที่ดีของประเทศไทยปลูกอะไรก็ขึ้นได้ไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นครับเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษก็ขอทุกท่านครับมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วมีสุขภาพใจที่มีความสุขในแต่ละวันขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ของฝากท้ายคลิปนะครับก่อนที่จะจบใน อี พี ที่สี่นะครับผมตอนนี้มาดูรายละเอียด เกี่ยวกับไหลของสตรอเบอรี่นะครับผม นี่คือไหลของสตรอเบอรี่นะครับอ่านะครับไหลทำไมเขาเรียกไหลนะครับไหลนี่ก็จะมาจากต้นแม่พันธุ์นะครับออกไหลมาเห็นไหลไหมครับนี่คือไหลเป็นทางทางเป็นสายสายเมื่อออกไหลมานะครับถ้าเราตัดไหลนี้ทิ้งนะครับตัดไหลนี้ทิ้งสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็จะออกดอกออกผลให้รับประทานครับแต่ถ้าเราต้องการเอาอ่าไหลนี่ครับมีต้นอ่อนมาด้วย เราไม่อยากได้ผลเราอยากขยายสายพันธุ์เยอะๆเราก็เอาไหลนี่ครับ ฝังหาหานะครับหาดินใส่ถุงดำมานะครับ เอาดินใส่ถุงดำมานะครับตอนนี้พอไหลเขา อ่าไหลเขามีพร้อมต้นอ่อนนะครับเราเอาต้นอ่อนนะครับเอาต้นอ่อน เอ่อเพาะในถุงดำพร้อมกับดินที่พร้อมปลูกนะครับไหลเหล่านี้นะครับก็จะงอกรากแล้วก็เจริญเติบโตมาเป็นต้นพันธุ์ นะครับก็จะกลายเป็นต้นพันธุ์ให้เราได้ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ออกก่อนนะครับแต่ถ้าบางท่าน ปริมาณต้นสตรอเบอรี่ในสวนเต็มไปหมดละตอนนี้เพียงพอต่อการบริโภคแล้วถ้าไม่เอาไหลก็ให้ตัดไหลนี้ทิ้งนะครับตัดไหลนี้ทิ้ง หลังจากตัดไหลนี้ทิ้งนะครับ ต้นสตรอเบอรี่ก็จะออกดอกออกผลรับประทานนะครับฝากท้ายคลิปนะครับทำความเข้าใจให้ทุกท่านนะครับได้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็หันมาปลูกผลไม้ไว้รับประทานกันเองนะครับ รอบนี้นะครับก็ ฝากความหวังว่านะครับทุกท่านนะครับจะใช้โอกาสในพื้นที่ดินประเทศไทยได้ปลูกพืชผักผลไม้ไว้ทานกันเองครับสวัสดีครับผม